หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผมไทยมาริโอครับ คลิปนี้ครับผมมาเล่นตัวใหม่นะเป็นผู้ป่วยนะครับผม ซึ่งผมบอกว่าเป็นตัวที่เท่มากๆเลยครับผมโดยเฉพาะ skill สลิงครับผม <laughs> มาสามารถโลดโผนได้นะครับนี่ครับผมซึ่ง skill ตัวนี้ครับผมมันจะมีอยู่3อันนะก็คือมันจะมีอยู่2แบบผมอย่างแรกก็คือแบบเป็น เนี่ยครับผมเป้า scope แบบสีขาวนะครับผมซึ่งมันจะเป็นการชิ่งนะครับผมซึ่งเราสามารถดึงไปแล้วก็ชิ่งไปตำแหน่งที่เราหันหน้าจอไปได้ผมกับอีกแบบนึงก็คือ เป็น scope เนี่ยครับผมเป็น scope สีส้มนะก็คือมันจะข้ามกำแพงนะครับผมซึ่งมันก็มีอยู่2แบบนะผมก็ดูให้ดีๆนะครับผม ว่ามันเป็นแบบไหนนะ เวลาแบบเราจะใช้สลิงนะครับผมก็ ส่วน passive skill อื่นๆของตัวนี้ก็มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมเพราะว่าอีกไอ้ skill ตัวเนี้ยคือมันจะไป combo กับอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นผู้หญิงนะครับผมที่รู้สึกจะเป็นไอ้เนี่ยครับผม หมอจิตวิทยาใช่ปะน่าจะเป็นนักจิตวิทยาครับผมใช่ครับไอ้ตัวนั้นนะครับส่วนใหญ่ skill 2ตัวนั้นมันจะมา combo นะครับผม ก็ <laughs> ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผมมีแต่ความเท่นะ <laughs> ครับผมเพื่อนเรา down ไปแล้วครับ1คน โอเคครับเดี๋ยวผมไปปั่นอีกเครื่องนึงครับผม <laughs> โอ้โหห้องใต้ดิน ต้องให้ นาอีฟไปช่วยครับผมต้องให้เมอร์เซนไปช่วยแล้ว นี่ครับผมเพื่อนไปแล้วนะ ยังไง <laughs> ตีไม่โดน <laughs> ช่วย โบะไม่โดน โอเคครับผมดึงกันออกมาแล้วนะ เพื่อนเราโดนซ้ำแล้วนะครับผมตอนนี้ เรียบร้อยครับล้มไป1 EA แล้ว ถามว่าตัว skill ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง skill มันมีไม่กี่อย่างครับผมอันเป็น passive อันแรกเลยนะก็คือ เหมือนกับ ถ้าเกิดเราไปช่วยนักจิตวิทยาจากเก้าอี้นะครับผมเราจะดึงเร็วขึ้น 50% นะและถ้าเกิดอีกอันนึงก็คือเป็นข้อเสียครับผม ถ้าเกิดเราไปปั่นเครื่องปั่นไฟกับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่นักจิตวิทยาครับผมซึ่งมันจะปั่นไฟช้า 30% นะ 30% เลยนะเพื่อนๆโอ้โหช้าสุดๆแต่ถ้าเกิดปั่นกับนักจิตวิทยาก็ไม่เป็นไรครับผมแบบปกตินะแต่ถ้าเกิดปั่นกับผู้หญิงคนอื่นครับผมซึ่ง ก็ นะจะปั่นช้าแบบโคตรๆเลยอย่างที่เห็นกันนะครับผม โอเคครับผมก็เพื่อนเราตายไปแล้วคือตายห้องวีขนาดนั้นคือมันช่วยยากครับผมก็ต้องปล่อยตายนะ มันช่วยไม่ได้จริงๆครับผม ต้องขอโทษด้วยที่ช่วยไม่ได้ครับผม ก็อีกอันหนึ่งคือมันจะเป็น skill พิเศษนะครับผมที่ มันจะสามารถวิ่งมาหากันได้ครับผมก็คือ มันจะมีปุ่มพิเศษแล้วผมให้กด1ปุ่มนะถ้าเกิดเราเจอนักจิตวิทยาอยู่ไกลๆครับผมเราสามารถกดไปได้แล้วจะวิ่งไปทันทีเลยนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบวิ่งเร็วมากๆครับผมซึ่งนักจิตวิทยาก็ทำได้เหมือนกันครับผมถ้าเกิดเจอตัวผู้ป่วยนะก็จะสามารถมีปุ่มพิเศษกดได้เหมือนกันนะ ก็ถือว่า เป็น skill ที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดกดพร้อมกันนี่คือมันจะวิ่งมาชนกันนะซึ่งมันจะแบบระยะมันจะใกล้ก็คือ ให้คนที่เจอฮันนะผมโดนฮันไล่มาไอ้นี่ดีกว่าให้คนที่โดนฮันไล่ช่วยดีกว่าครับผม ถึงจะคุ้มนะ เหมือนเกมนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> เราแบบเราปั่นแบบสุดขั้วไปเลย <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ เปิดประตูไปก่อนนะ โอเคเพื่อนเราดาวไปหนึ่งคนครับผม ผมคิดว่าผมจะไปช่วยเพื่อนนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นโหมดธรรมดานะผมก็ไม่ต้องเครียดอะไรนะ โอเคครับผมผมจะไปช่วยเพื่อนนะ โอเคครับช่วยครับ เพื่อนเราจะหนีรอดไหมครับผมแล้วเมื่อกี้ผมสลิงอะไรวะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะผมสลิงอะไรเนี่ย โอเคครับเข้ามาทางนี้นะ <laughs> โอเคครับผมกับเพื่อนก็หนีนะ ปุ๊บไปแล้ว โคตรเท่ โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ไม่ถูกต้อง <laughs> เพื่อนเราไปไหนละ ยังไงครับ ผมรอตาแดงหมดได้นะจังหวะนี้ โอเคครับเหมือนร่างลาวาจะเป็นตัวที่ตีนะ ถือว่าเพื่อนเราซวยไปครับผม ผมจะช่วยเพื่อนให้สุดแล้วเพราะว่าตาแดงเขาจะหมดแล้วผมน่าจะสามารถช่วยเขาได้นะ โอเคเข้ามาหาผมครับผม เดินไปก่อนครับ เขาน่าจะไป อุ้มเพื่อนเรานะ เอ้าไม่ใช่ เขาวาร์ปผมเขาวาร์ป น่าจะตามผมนะครับผม โอเคผมวิ่งเลย ทำไมก็ต้องยืนรอที่ไว้ผมไม่เข้าใจว่ะ <laughs> ยังไงครับผมเพื่อนเราจะสามารถลุกเองได้ไหมครับผม โอเค โอ้โห ถ้าเพื่อนเราลุกเองแล้ววิ่งไปก็ได้นะผมคิดว่า ยังไงครับผม โดนตีหรือเปล่าช็อตนี้ อุ้ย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 โอ้โห โอเคเพื่อนวิ่งออกมาเลยเพื่อน ปุ๊บ ไปแล้ว <laughs> ออกด้วยความสวยงาม โอเคครับผมว่าไปต่ออีกเกมเลยดีกว่าผมรู้สึกเกมนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เหมือนมันคุ้นๆนะ ชื่อของเขามันคุ้นๆนะมันเหมือนเป็นฮันตาที่แล้วเลยเฮลเบอร์ตาที่แล้วเลย เฮ้ยเจอฮันคนเดิมเหรอ โอ้ <laughs> โหโคตรสุดยอดอะ <laughs> วนกลับมาเจอกันได้ไงวะเนี่ย มาครับผม อย่างแรกต้องทำคือปั่นไฟครับ <laughs> อย่างแรกต้องทำคือการปั่นไฟครับผมเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับผม แล้วเครื่องปั่นไฟมันไปไหนหมดวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปปั่นในสุสานนะ เฮ้ยเพื่อนๆเราเจอฮันคนเดิมครับผมสรุปเลยเขาเอาเฮลเบอร์มาเล่นตัวเดิมไหมนะ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นวะนะ เรียบร้อยครับผมโดนบิงยัดเหมือนเดิมนะเหมือนตาที่แล้วเลย <laughs> โอเคครับเพื่อนเราโดนจับไปแล้วนะ จะมีใครไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ มีคนอยู่ใกล้ๆอยู่นะครับผม โอเคมีคนถอดเสร็จไปแล้วครับหนึ่งคนเหมือนจะเป็นนักโทษนะ โอเคเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนปั่นเครื่องนู้นนะ โอเคเพื่อนเราจะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จแล้วครับผมก็โอเคเอาให้เสร็จไปเลย ช่วยกันแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหเพื่อนเราโดนไล่อยู่พอดีเลย Nope. <laughs> คนนี้เขาน่าจะเอานักบวชหญิงให้สุดไปเลยนะ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้เขาเดินหาไม่เจอนะ อ้าวเพื่อนเราล้มอีกแล้ว เมื่อกี้เฟส2ยังผมลืมดู ถ้ายังไม่เฟส2ผมไปช่วยได้นะเนี่ย โอ้โหห้องใต้ดินอีกแล้ว โอเคครับผม โอ้โห โอ้โห ช่วยยากครับ <laughs> ห้องใต้ดิน <laughs> โอเคครับผมยอมแพ้ไปครับห้องใต้ดิน โอเคครับผม ปั่นต่อไม่รอแล้วครับจังหวะนี้ โอเคครับมาเจอผมมานะเดี๋ยวผมจะ วิ่งมาเลยครับผม เขามาดักผมครับผม มาแล้ว เฮ้ยผมยิงไม่โดนทุกคน <laughs> กูทำอะไรของกูเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะโอ้โห เมื่อกี้มันขึ้นสีส้มผมเลยกดไปแล้วมันเหมือนมันดีเลยครับ <laughs> โอ้พลาดแล้วจังหวะนี้ โดนโซนแน่นอนจังหวะนี้ โอเคผมมาดูกันว่าเพื่อน เราจะช่วยเราได้หรือไม่ครับจังหวะนี้ น้ำหอมวิ่งมาแล้วนะครับผม ยังไงครับผมใส่ลูกไฟใส่ตุ๊กตาไหม ยังไงเพื่อน อุ้ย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 โอ้โห <laughs> ผมตายฟรีแล้วอยู่ตรงละ โอเคเหมือนอีกเครื่องทางขวามืออาจจะเตรียมแล้วนะ ใกล้เตรียมแล้วครับผม โอเคเราอาจจะตายนะเกมนี้ <laughs> โอเคครับเหมือนผมโดนดึงแล้วผมอาจจะต้องสลิงไปตรงนู้นก็ได้นะครับผมก็ โอเคครับผมลองลุ้นกันนะว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ โอ้โหเพื่อน เพื่อนยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับยังไง โอ้โห โอ้โห ผมโดนซ้ำเลยสวย <laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเคครับผมวิ่งครับ ยังไง โอเคมาแล้ว <laughs> โอเคครับผมสลิงไปเลยครับ โอเคครับผมมาทางนี้แล้ว เกือบตาย โอเคครับมีสปินอยู่นะ วิ่งมาแล้ว โอเคผมอาจจะไม่รอดนะ โอเคผมสลิง <laughs> ยังไงครับผม เหมือนจะหลง <laughs> ทุกคน hunter หลง <laughs> hunter หลง <laughs> โอ้สลิงเข้าม่านเมื่อกี้แล้วเขาหลงไปเลยนะ <laughs> เหมือนเขาหลงไปเลยนะโอ้โหจอดเมื่อกี้โคตรเอาอะ <laughs> ฮันกับหลงครับผมเมื่อกี้ เข้าไปในม่านแล้วก็พุ่งออกมานะเหมือนฮันจะไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้เขาเดินหลงไปนะ <laughs> โอเคครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อไปนะก็ช็อตเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าโคตรเอาเลยนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาไม่เห็นจริงหรือว่าเขาแบบทำเป็นไม่เห็นนะแต่ผมนี่ว่าน่าจะงงจริงๆแล้วแหละ <laughs> โอเคครับผมไปละบาย